ทุกศาสนา มีคำสอน บอกไว้ทุกตอนให้เป็นคนดี มอบความรัก กับทุกสิ่งที่มี ชีวิตจากการทำดีจะมีแต่สุขใจ ไม่มีหลักคำสอนใด ฝังใจให้ทำร้าย มีแต่ล้อมจิตใจไว้เป็นคนครองธรรม มีรอยยิ้มบอกความงามเมื่อหัวใจไม่มืดดำ ทุกอย่างคิดดีก่อนทำจะนำความสุขเอ่ย ทำนำชีวิต ให้มีความสุข ทำคลายทุกข์ที่หม่นมองใจ ยึดทำคำสอน ที่ถูกต้องไว้ ฝังลงในใจของคน ครองธรรม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลาม
วันนี้ผมมานั่งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดยะลาสวนขวัญเมือง แหล่งท่องเที่ยวแหล่งที่เป็น เทพักผ่อนหย่อนใจของคนยะลาและคนจังหวัดใกล้เคียง ในพื้นที่ของยะลาในพื้นที่ของปัตตานีและนราธิวาส ต่างก็รู้จักกันเป็นอย่างดีว่าสวนขวัญเมือง เป็นสวนที่ให้ความสราญใจในเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจ วันนี้ผมจะมาคุย กับ ผู้ทรงคุณวุฒิในพื้นที่ครับ อาจารย์รอมฎอนโต๊ะโด ท่านก็เป็นผู้อาวุโสในวงการศาสนา และวงการนักบรรยายธรรมขอต้อนรับเข้าสู่รายการครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อาจารย์ครับ
ครับ
ผมจั่วหัวมาในเรื่องของเยาวชน
ครับ
กับการเคารพเชื่อฟังผู้อาวุโส
อืม
อาจารย์ช่วยให้ความหมายคำนิยามของคำว่าเยาวชนและผู้อาวุโสหน่อยครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัด ร็อบบะนา ฮับลานามินอัซวาจินาวะซุรริยาตินากุรเราะตะอะยุนวะญะอัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามา ร็อบบะนาซอลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานา วะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีน ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนาร เรียนท่านวิทยากรและ ท่านผู้ชม พ่อแม่ที่รักทั้งหลายครับ วันนี้เป็นหัวข้อที่ดีมากที่เราจะมาแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
นั่นก็คือ เยาวชนกับการเคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่ ในอัลกุรอานอัลลอฮฺตะอาลาได้ตรัสไว้ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิลมุมินีนะรออูฟุรเราะฮีม และท่านศาสดาได้ กล่าวอีกว่ากอลนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไลซะมินนามันลัมยัรฮัมศอกีรนาวะยะริฟฮักกะกะบีรินา กอลนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลายัรฮัมุลลอฮ์ มันลายัรฮัมุนนาส อันนี้เป็นหลักฐานชัดเจนที่อัลกุรอาน ส่งมาให้กับพวกเราที่เป็นมุสลิมว่า ชีวิตเราในการอยู่ในสังคมไม่ว่าจะเป็นสังคมพหุสังคมอะไรต่างๆเราในฐานะที่เป็นผู้น้อยที่อยู่ในสังคม
ครับ
นะฮะเป็นเป็นเยาวชน
ครับ
ที่อยู่ในสังคมที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆเหล่านี้ จำเป็นที่เราจะต้องให้ความเมตตา และก็เชื่อฟังผู้ใหญ่เพราะผู้ใหญ่มีประสบการณ์มากกว่าเรา
อืม อืม
โดยเฉพาะเรื่องต่างๆเราต้องปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัติ ถ้าไม่อย่างนั้นโอกาสจะพังมีมากโอกาสจะเกิดความเสียหายหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เกิดความขัดแย้งอะไรต่างๆเหล่านี้มีมากถ้าเราไม่ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา
อืม
ตรงนี้แหละอัลกุรอานให้ความสำคัญถึง ความเมตตา เด็กเคารพผู้ใหญ่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เพียงแค่นั้น ในหะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าไลซามินนา ไม่ใช่แนวทางของฉัน ไม่ใช่พวกของฉันนบีได้บอกไม่ใช่เป็นประชาชาติของฉันไลซามินนา มันละมันลัมยัรฮัมซอกีรอนาอันนี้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 เชื่อมโยงกับผู้ใหญ่ต่อ มันลัมยัรฮัมซอกีรอนา ใครที่ไม่เอ็นดูและก็ไม่เมตตาต่อเด็ก <laughs> อันนี้อันนี้กลับกัน แสดงว่าอัลอิสลามนี้มีความเคารพที่ ผู้ใหญ่ต้องเคารพผู้ใหญ่ต้องเอ็นดู เอ็นดูเด็กไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่จะทำร้ายเด็กผู้ใหญ่อะไรต่างๆเหล่านี้อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแนวทางของท่านนบี
อืม
นบีกับหลานๆท่านนบีก็เล่นปกติ ไม่ได้พูดจาเร็วกับเด็กไม่ได้อะไรกับ
แบบรุนแรง
กับ ไม่ได้รุนแรงอะไรกับเด็กไม่ได้อะไรตรงนี้เป็น จุดสำคัญ และก็ วะยะริฟฮักกะบีรกะบีรินา อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันหลังจากนั้นก็หะดีษได้บอกว่า เด็กต้องให้เกียรติและเคารพผู้ใหญ่
อืม
นะฮะนี่นี่นี่เป็นแนวทางของนบีถ้าเด็กไม่เคารพให้เกียรติผู้ใหญ่แสดงว่าไม่ใช่แนวทางของนบีแล้ว เด็กคนนั้นกำลังเดินทางในทางที่ผิดแล้ว นะเพราะต้องเคารพผู้ใหญ่ นะเด็กนี้ เรานี่แหละที่เป็นเยาวชนอายุยังน้อยต้องเคารพผู้อาวุโสกว่า นะนี่คืออิสลามนะนี่คืออิสลามถ้าเราไม่เมตตามนุษย์ไม่เมตตาผู้ใหญ่ไม่เมตตาอะไรอันนี้ยิ่งน่ากลัวอีกอีกหะดีษหนึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกลายารฮามุลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่ส่งเมตตาให้กับคนคนที่ มันลายารฮามุนนาสคนที่ไม่เมตตาต่อมนุษย์
สรุปว่าในความหมายก็คือต้องมีใจเมตตากรุณากัน
อืม เมตใจเมตตาครับ
ต่อทุกๆวัย
ต่อทุกๆวัย
เด็กก็ต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่
เชื่อฟังผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ก็ต้องดูแลเด็ก
อ่าเอ็นดูเด็กๆอะไรต่างๆเหล่านี้
ๆอืม
เพราะพลังของ เยาวชนนี้มันมันมันแรง แต่พลังของเยาวชนจะเกิดขึ้นก็ด้วยกับประสบการณ์ของผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเด็ก ไม่ทิ้งผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่ทิ้งเด็ก และก็เราจะเกิดเราเราจะเห็นภาพถึง อะไรต่างๆที่เราต้องการเราต้องการสันติภาพก็จะเกิดภาพแห่งสันติภาพถ้าผู้ใหญ่ไม่ทิ้งเด็กเด็กไม่ทิ้งผู้ใหญ่
อืม
อันนี้เป็นสัจจะ ที่อัลอิสลามได้ บอกให้กับพวกเราได้รับรู้ว่า สิ่งเหล่านี้ต้องไปด้วยกัน ผู้ใหญ่มีแนวคิดมีอะไรต่างๆแต่จะลงมือปฏิบัติอะไรนั้นต้องใช้พลังต้องใช้แรงจาก เด็กๆที่เป็นเยาวชนมาอาสามาอะไรต่างๆเหล่านี้เราคิดจะทำแผนนู้นแผนนี้ถ้าไม่มีคนมาทำล่ะไม่มีเยาวชนไม่มีอะไรมาช่วยล่ะก็เปล่าประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใหญ่ไม่ทิ้งเด็กเด็กไม่ทิ้งผู้ใหญ่เราจะเห็นภาพบรรยากาศที่ เกิดการพัฒนาเกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นในพื้นที่ของเราหรือในที่ที่ไหนก็ได้ในองค์กรในหน่วยงานใดนะถ้าถ้ามีแนวทางอย่างนี้ นะฮะและก็อิสลามสอนอีกว่า เด็กต้องเคารพผู้ใหญ่นั้นยังไงในหะดีษรอวาฮุลบุคอรี ยุซัลลิมุศอกีรอะลาอะลาอะลัลกะบีรยุซัลลิมุศอกีรเมื่อไรเด็กเจอผู้ใหญ่เด็กต้องเคารพให้สลามผู้ใหญ่ก่อนไม่ใช่ให้ผู้ใหญ่ให้สลามกับเด็กนี่คือมารยาทของอิสลามในการอยู่ในสังคมนะในสังคมไม่ว่าจะเป็นสังคมพหุสังคมอะไรต่างๆเด็กต้องเคารพผู้ใหญ่ด้วยสวัสดีครับกับคนต่างศาสนิกหรืออะไร นะไม่ใช่ว่าให้ผู้ใหญ่มาเคารพเด็กอะไรต่างๆเหล่านี้นี่คือมารยาทที่อิสลามได้สอนไว้อย่างชัดเจนให้กับน้องๆที่เป็นเยาวชนยุซัลลิมุศอกีรอะลัลกะบีรนะ เจ้าเยาวชนเอ้ยพวกเจ้าจงให้สลามผู้ใหญ่ก่อนที่ผู้ใหญ่จะให้สลามอันนี้
เอ่ยก่อนเลย
เอ่ยก่อนเลยอันนี้เห็นได้ชัดเลยว่า คุณธรรมหรือมารยาทในอัลอิสลามนี้ ให้ความเคารพนะฮะ สิทธิ์ของผู้ใหญ่นะเด็กเคารพสิทธิ์ของผู้ใหญ่เคารพให้อะไร ต่างๆมากมายนะอาจารย์นะ
ในสังคม ยุคปัจจุบัน
ครับ
สื่อโซเชียล กำลังมีบทบาท
อืม
แต่เยาวชนบางคนบางกลุ่มอาจจะหลงร่าเริง
อ่า
ผู้ใหญ่ ก็คือดูแลไม่ถึงอ่ะ
อืม
อาจารย์มีข้อแนะนำเรื่องนี้อย่างไรเอ่ย
อัลฮัมดุลิลลาห์ ในโลกที่นะ เด็กไม่รู้จัก พิจารณา วิอะไรนะพิจารณา ในเรื่องของการใช้สื่อ
ครับ
อย่างเช่นการไปโจมตีผู้ใหญ่การไปว่าร้ายผู้ใหญ่การไปอะไรทั้งๆที่เราเป็นเด็กผู้น้อยเอง เราไม่รู้ถึงเป้าหมายของผู้ใหญ่เขาจะทำอะไรจะสร้างอะไรแต่เราไปคอมเมนต์เรื่องว่าผู้ใหญ่นู้นไม่ดีว่าแสดงถึงการไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่ ตรงนี้ตรงนี้ยากที่จะแก้แนวคิดสมัยนี้ แนวคิดที่เทคโนโลยี เทคโนโลยีทันสมัยจริงๆนะในเรื่องของผู้นำในเรื่องของอะไรเด็กๆเดี๋ยวนี้ไปโจมตีไปอะไรการใช้โซเชียลต้องควรควรระมัดระวัง ฝากให้กับพี่น้องเยาวชนควรระมัดระวังให้ที่สุด เราไม่รู้เป้าหมายจริงของผู้ใหญ่อะไรเราไม่รู้ถึงแก่นแท้ของผู้ใหญ่ที่ต้องการสร้างหรือจะทำอะไรเราในฐานะเด็กไปคอมเมนต์ คำพูดหยาบๆอะไรต่างๆเหล่านี้มันไม่สมควร ถ้าเราในฐานะเป็นมุสลิม เข้าในหะดีษเมื่อกี้เลยไลซามินนา ไม่ใช่แนวทางของนบีอย่างนั้น ถ้าเราจะมีปัญหากับผู้ใหญ่คนนั้นจริงไปพูดกับเขาดีๆ นะโอ้ อายะนี่ผิดนะเรื่องแบบนี้ผิดนะนะเออไปพูดกับเขาดีๆพูดกันตัวต่อตัว
พูดกันตัวต่อตัว จะดีกว่า
มีอะไรจะดีกว่าไปแสดงความคิดเห็นอะไรที่ ทำให้คนเห็นภาพเราไม่ดีเลย
อืม
นะอันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้โซเชียลในยุคสมัยนี้เราจะปฏิเสธไม่ได้นะว่าโซเชียลนี่มันแรงจริงๆในยุคนี้
ครับ นักเรียนหรือเยาวชน เอ่อ คนรุ่นใหม่ณวันนี้
ครับ
เอ่อ บางครั้งการหลงทางหรือว่าการเดินตามกรอบของตัวเอง
อืม
โดยที่ว่าผู้ใหญ่ไม่สามารถที่จะตีกรอบให้ได้
อืม
หรือไม่มีเวลาดูแลนั่นแหละ เอ่อ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่
อืม
เราควรจะสอนเด็กว่าอย่างไรครับอาจารย์
เวลาใช่ไหมครับในเรื่องของ
อืม
วันนี้เราเห็นได้ชัดว่าผู้ใหญ่ไม่ไม่มีเวลาที่จะดูแลเด็กๆเหล่านี้
อืม
ก็มันเป็นวงจรชีวิตผู้ใหญ่ต้องออกไปทำงานอะไรต่างๆเด็กต้องไปโรงเรียนอะไร
ครับ
นะเมื่อเด็กอยู่กับเพื่อนก็เด็กรับฟังสิ่งที่เพื่อนพูด เพื่อนพูดไม่ดีเด็กก็รับมา ใส่ในสมองแล้วก็กลับไปแสดงพฤติกรรมที่เพื่อนพูดที่โรงเรียนอย่างเช่นเรื่อง เรื่องเรื่องหยาบๆเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
สิ่งที่เราเป็นพ่อเป็นแม่ เอ่อที่จะต้องสอนลูก เราต้องมีเวลาในการพูดคุยกับลูกบ้าง
ยังไงก็ต้องมีเวลา
ยังไงก็ต้องมีเวลา
ย้ำเลยคือยังไงก็ต้องมีเวลาที่จะอ้างว่า
ย้ำเลยครับ ต้องมีเวลา
เออ ฉันไม่มีเวลา
โอ้อันนี้ รู้สึกเศร้านะ กับอนาคตที่จะเป็น
อืม
ถ้าเราไม่สามารถดูแลเขาได้แค่ตั้งเงินบนตู้เย็นแล้วก็ไปเลย
อืม
ไม่มีเวลาแล้วที่จะมาพูดคุยลูกวันนี้เหนื่อยไหมเป็นไงบ้างอันนี้แหละเกิดซึมเศร้าเกิดอะไรต่างๆมากมายที่เยาวชนของเราคิดสั้น
อืม
ไปโรงเรียนก็รู้สึกว่าไม่มีใครรัก นะถูกเพื่อนบูลลี่อะไรต่างๆกลับมาบ้านต่อไม่มีใครให้ความอบอุ่นให้ความอบอุ่นอะไรต่างๆเหล่านี้ ดูซิว่าเด็กเขาจะรู้สึกยังไง
อืม
กับสิ่งเหล่านั้นทั้งๆที่ คุณพ่อคุณแม่คนอื่นนั้นเอ็นดูลูกอะไรลูกเขาเขาเป็นเด็กก็เขาก็คิดได้ว่า ความอบอุ่นนั้นเป็นยังไงความรักจากคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงความเอ็นดูจากคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงเพราะฉะนั้นอยากจะฟังให้กับคุณพ่อและคุณแม่ให้เวลาครับกับลูก นะถ้าเราไม่ทันจริงๆก็นะให้เวลาตอนกินข้าวก็ได้พูดคุยตอนกินข้าว ป้าของผมพ่อของผมสอนตลอดเวลากินข้าว
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้าง เรียนเหนื่อยไหม วันนี้ทำการบ้านได้ยังใน เพราะเพราะที่บ้านผมจะกินข้าวพร้อมกันตลอด
อืม
จะไม่กินข้าวนอกจากจะมารวมตัวกัน จะเป็นนิสัยอย่างนี้ตลอดมันมีความบารอกัตนบีก็บอกว่าความบารอกัตของอาหารอยู่กับการที่เรากินอาหารร่วมกัน
พร้อมกัน
พร้อมกัน ตรงนั้นแหละเรา เพราะผมไม่สอนเยอะ สอนเวลานั้นแหละ
สอนให้คิดเอาเอง
สอนให้คิดใช่แล้วก็ให้กำลังใจ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พ่อผมสอนได้ดีมากก็คือเวลาขึ้นรถ แกจะขับรถไปแล้วก็จะบอกด้วยลูกถ้าเจอคนต้องบีบแตรถ้าเจอคนต้องให้สลามถ้าเจอคน
อืมอืม
อันนี้เป็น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 ทฤษฎีหนึ่งที่ได้ผลจริงๆกับผม ช่วงเวลาที่นะเราตอนเด็กๆเราอยากจะขึ้นรถไปติดกับพ่อไปอะไรช่วงนั้นแหละคุณพ่อได้สอน สอนพ่อไม่ได้เป็นครูไม่ได้เป็นอาจารย์แต่เขาสามารถบอกลูกๆเขาตักเตือนลูกๆเขาได้ ตลอดเวลาเป็นผลจริงครับอันนี้อันนี้ที่ใช้แล้วครับอาจารย์
คำว่าเวลาของผู้ใหญ่ที่จะให้แก่เด็ก
อืม
ไม่จำเป็นต้องเป็นเวลาว่าง
มาใช่
เวลานั่งทำงานนั่งกินข้าว
ใช่
หรือแม้กระทั่ง ขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน
ใช่
ลูกนั่งข้างหลัง
ใช่
พ่อก็สามารถสอนได้
สอนได้
สิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตเน้นไปที่เรื่องของ คนอาวุโสกับเด็ก
ครับ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา
ครับ
ผมอยากจะให้ยกตัวอย่างหรือโฟกัสลงในพื้นที่ด้วย
อืม
โดยเฉพาะเยาวชนที่กำลังหลงระเริงหรือเดินหลงทางครับอาจารย์
อืม อัลฮัมดุลิลลาห์ วันนี้มีแนวคิดมากมายที่แทรกเข้ามาในกลุ่มเยาวชนของเรา
ครับ
ขอให้เยาวชนพิจารณาแนวคิดเหล่านั้นว่าถูกต้องตามหลักหรือเปล่าหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นแบ็กกราวด์ ที่สามารถเชื่อถือได้ และไม่ผิดหลักต่อศาสนาหรือไม่ผิดหลักต่อกฎหมายอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
นะอยากจะให้เยาวชนมีที่ปรึกษาวันนี้ อยากจะให้เยาวชนเอาคนอาวุโส อย่าทิ้งคนอาวุโสเด็ดขาดในเรื่องของการทำงานหรืออะไรต่างๆจะจัดกิจกรรมอะไรต่างๆ
ครับ
ต้องมีผู้ใหญ่เป็นผู้ที่ให้แนวทางให้แนวคิดให้ประสบการณ์ให้กับเรา ไม่ใช่ว่าด้วยกับการที่เราสมังัด ด้วยกับการที่เราอะไรนะ รู้สึก อยาก จะปลุกระดมหรือจะทำอะไรต่างๆเหล่านี้พวกเราอย่างเดียวอันนั้นมันมัน มันไปไม่รอดนะอินชาอัลลอฮ์ฝากให้กับเยาวชนว่าต้องมีผู้ใหญ่เป็นผู้ที่คอยสนับสนุนและให้ประสบการณ์ให้อะไร นะอย่าทิ้งผู้ใหญ่กลัวว่าจะเกิดปัญหา นะเกิดปัญหาแน่นอนถ้าเราไม่มีผู้ใหญ่เป็นที่ปรึกษาของเรา
อืม
เคารพผู้ใหญ่เชื่อฟังผู้ใหญ่ ปฏิบัติตามผู้ใหญ่ตราบใดที่เขาให้สิ่งดีๆกับเรา
ครับ
ถ้าผู้
การการเล่าเรียน
ครับ
นอกเหนือจากทางโลก
ครับ
ก็คือภาษาไทยพูดง่ายๆ
อ่าใช่ใช่
เปรียบเทียบง่ายๆ
ครับครับ
แล้วก็ทางธรรม ก็คืออัลกุรอาน
อัลกุรอาน
หรือปอเนาะ
ครับ
มีความทัดเทียมกันหรือไม่หรือว่าต้องแบ่งกันกลางวันต้องเรียนหนังสือไทยกลางคืนต้องเรียนอัลกุรอาน หรือกีตาบอะไรประมาณนั้นแหละ
ครับ
อาจารย์มีข้อคิดเห็นอย่างไรเรื่องนี้
อัลฮัมดุลิลลาห์ ชีวิตเราที่อยู่ในประเทศไทยจำเป็นที่สุดที่เราจะต้องศึกษาภาษา
ครับ
เพื่อจะไปที่ศูนย์ราชการจะไปทำหนังสือจะไปทำอะไรเหล่านี้ ไม่เหมือนสมัยก่อนเขาแอนตี้ภาษาไทยแต่สมัยนี้อัลฮัมดุลิลละห์เขาไม่ได้แอนตี้แต่อยากจะฝังให้กับน้องๆว่า ไม่ว่าจะเรียนปอเนาะจะเรียนอะไร ตอนนี้ระบบการศึกษาไทยมีอีกหนึ่งระบบก็คือกศนอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
อยากจะให้พวกเราทุกคนไม่ทิ้ง
คือทั้งสองเรื่อง
ทั้งสองเรื่อง
ทั้งทางโลก
อ่าทั้งสองเรื่อง
และทางธรรม
ใช่ครับ
ควบคู่กันไป
ใช่เพราะเป็นผลดีสำหรับเราไม่ใช่ว่าเรียนภาษาไทยแล้วไม่ได้ผลบุญไม่ได้อะไรไม่ใช่ เราเรียนเพื่อที่จะให้ความรู้กับเขาเผยแพร่สิ่งที่เราเรียนมาอะไรต่างๆด้วยภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาอะไรอันนั้นเป็นผลบุญที่มหาศาลเลย
ครับ
แต่วันนี้เราอย่าคิดอย่าคิดอย่าคิดแคบว่าต้องเรียนศาสนาต้องเรียนเอ่อกิตาบต้องเรียนอัลกุรอานอย่างเดียว อันนี้เสียดายแหละข้อมูลจากอัลกุรอานเราจะเผยแพร่ให้กดกับคนอังกฤษคนเอ่อคนต่างศาสนิกได้หรือไม่ไม่ได้ อันนี้เป็นการขาดทุนครับและก็ความก้าวหน้าของเราก็ ไม่มี ถ้าเราอยู่ที่เดิมนะถ้าเราอยู่ที่เดิมวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์เทคโนโลยีก็เข้ามาในเรื่องของการพูดภาษาอะไรต่างๆเหล่านี้อยากจะให้ทุกคนเยาวชนทุกคนศึกษาเถอะครับหลายๆภาษายิ่งดี
อืม
หลายๆภาษายิ่งดีนะอย่าไปอย่าไปคิดว่าไม่ได้ฉันต้องศึกษาภาษามาลายูอย่างเดียวภาษาอื่นฉันไม่ต้องการอันนี้อันนี้เป็น เป็นเป็นความคิดที่ผิดและเป็นแคบนิดเดียว
ครับ
นะเป็นความคิดที่แคบนิดเดียวเราไม่เอาอย่างนั้นครับ
อืมในเรื่องของทั่วโลกณวันนี้ ภาษาอังกฤษ
ครับ
ภาษาฝรั่งเศส
อืม
ภาษาอาหรับ ภาษามาเล
อืม อืม
มาลายูกลางมาลายูถิ่น อาจารย์คิดว่ามีความสำคัญแค่ไหน
อัลฮัมดุลิลละ
ภาษาไทยด้วย
อัลฮัมดุลิลละ
ครับ
ทุกภาษานี้มีความสำคัญมากกับชีวิตเรา
ครับ
ใครที่ร่ำรวยภาษาคนคนนั้นก็เป็นคนที่ร่ำรวยสมัยนี้ ในด้านธุรกิจก็ดี
ครับ
โอ้ธุรกิจไม่ต้องพูดถึงแล้ว คนที่รู้ภาษาคนที่อะไรต่างๆเหล่านี้เขาสามารถไปทั่วโลกได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีล่ามไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครเพราะเขามีวิชาความรู้มีภาษา โดยเฉพาะภาษา ภาษาอังกฤษ
ครับ
นะเป็นภาษาที่สำคัญของโลกณปัจจุบันนี้ แล้วก็ภาษามลายูในอาเซียนของเรา
ครับ
เราก็ไม่ทิ้งแล้วก็ภาษาไทยในประเทศเราเราก็ไม่ทิ้งอยู่ดี และภาษาอาหรับเราก็ต้องเรียนเพื่อที่จะเข้าใจถึงแก่นแท้ของอัลอิสลามนั่นก็คืออัลกุรอาน
ครับ
นะอันนี้อันนี้ภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญตอนนี้โรงเรียนหลายหลายหลายโรงจัดเป็นคอร์สเรียน
ใน ในพื้นที่
ภาษาในพื้นที่ในพื้นที่ของเรานี้ มีการจัดห้องเรียนพิเศษเป็นห้องเรียนภาษาอังกฤษอินเตอร์เป็นภาษาอะไรต่างๆเหล่านี้เราเราเห็นภาพแล้วรู้สึกภูมิใจมาก และก็เห็นเยาวชน ในวิดีโอใน Facebook ในเพจใน TikTok ในอะไร เขามา สอนภาษาวรรคคำอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้อันนี้อันนี้นี่เป็นข้อดีสำหรับเยาวชนของเราที่ใช้สื่อแล้วสามารถ ให้ความรู้กับคนได้ในเรื่องของการใช้ภาษา
ครับ
นะอัลฮัมดุลิลละห์
การเคารพหรือการเชื่อฟังผู้ใหญ่ เป็นสิ่งที่ดีในในส่วนของเยาวชนคนไทย
ครับ
ในขณะเดียวกันผู้ใหญ่ก็ต้องเอ็นดูเด็ก
อันนี้อันนี้อันนี้ชัดเจน
หรือว่าเอ็นดูต่อเยาวชน
ใช่ใช่
มีความรักเปรียบเสมือนลูกหลานของตัวเอง
มีความรัก ใช่
อาจารย์ครับในพื้นที่ของเรา เอ่อความสงบสุข ความเอ่ออะไรความสันติสุขจะเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้ไหมผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เด็กที่มีคุณค่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยครับบังครับ เพราะเด็กเด็กเหล่านี้แหละจะโตเป็นผู้ใหญ่
ครับ
นะเด็กเหล่านี้แหละ
อืม
ถ้าเขามีแนวคิดที่แอนตี้มีแนวคิดที่ไม่ดีมีแนวคิดอะไรต่างๆเหล่านี้ โอ้ผมเชื่อว่าแน่นอนจะไม่เกิดความสงบแน่นอน นะถ้าเด็กเราเด็กวันนี้ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจผู้ใหญ่สิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องการไม่เข้าใจเรื่องหลักนู้นหลักนี้อะไรต่างๆเหล่านี้ แล้วพอเขาโตมาโตในสภาพที่เขาโกรธแค้นอะไรต่างๆเหล่านี้ อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ที่จะทำยังไงให้พวกเขาเข้าใจ เข้าใจดีนะเป็นเป็นการแก้แก้ปัญหาสามจังหวัดได้ดีเหมือนกัน วันนี้ในการรวมตัวเยาวชนอะไรต่างๆเหล่านี้ นะเราจะทำยังไงให้ เกิด ให้เขาเข้าใจนะเข้าใจถึงแก่นแท้ของอิสลามว่าอิสลามยังไงกรอบของอิสลามยังไงอะไรต่างๆยังไง นะถ้าผู้ใหญ่ไม่เอ็นดูผู้ใหญ่ไม่อะไรต่างๆเหล่านี้ไม่ไม่ไม่ปรึกษาไม่อะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ ครับ
เด็กก็จะไปเองอันนี้อันนี้อันตรายเลยถ้าเด็กไปเองเด็กรู้สึกว่าเอ้าทำได้อะไรทำได้หมดก็จะจะเกิดปัญหาตามมาทีหลังครับ
คำถามสุดท้าย
ครับ
อยากให้อาจารย์ได้ปลูกฝังการรักชาติ
อืม
รักแผ่นดิน รักพระมหากษัตริย์
อืม อืม
ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ครับอาจารย์ครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ในฐานะที่เราเป็นคนไทย นับถือศาสนาอิสลาม
ครับ
นะที่อยู่ในแผ่นดินไทย จำเป็นที่สุดที่เราจะต้อง เคารพสิทธิ์ในการอยู่ร่วมกันสังคมพหุวัฒนธรรม
ครับ
นะเราอย่าไปคิดไม่ดีคิดอะไรต่อชาติ
ครับ
นะสถาบันอะไรต่างๆเหล่านี้อิสลามก็สอนชัดเจนว่า เราต้องอยู่ในสังคมอยู่อย่างสันติ
ครับ
นะไม่แบ่งพวกไม่แบ่งไม่แบ่งอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
เพราะอะไรครับเป้าหมายคือ เป้าหมายหนึ่งเดียวคือ เราอยู่ที่ไหน ถ้าเราปลอดภัย เราสลามัตเราสันติแสดงว่าที่นั่นเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเรา
ครับ
ไม่ต้องไปหาเรื่องหาอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นครับเยาวชนที่รักทั้งหลายครับ มาเถอะครับเรามาศึกษานะพยายามอ่านหนังสือให้มาก แล้วก็มาร่วมพัฒนาประเทศไปด้วยกัน
ครับ
อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศชาตินะ
ครับ
<laughs> อย่าไปสร้าง ความเดือดร้อนเรามาสร้างความดี นะสร้างคุณธรรมให้เยาวชนรุ่นรุ่นต่อไปและก็สร้างประเทศบ้านเมืองของเราให้เกิดความสงบสุขเราต้องร่วมมือ
ครับ
ถ้าจากฝ่ายรัฐอย่างเดียวฝ่ายเราไม่ร่วมมือก็จะไม่เกิดความสันติ
ครับ
ถ้าฝ่ายเราเปิดใจฝ่ายรัฐก็เปิดใจอินชาอัลลอฮ์ความสันติก็จะเกิดขึ้นในณดินแดนของเราครับ
ครับท่านผู้ชมครับร้อยนัดครับวันนี้เรื่องที่เราคุยกับอาจารย์รอมฎอน อาจารย์รอมฎอนนี่เป็นนักวิชาการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เทเป็นจำนวนหนึ่ง ที่มีความสามารถในการบรรยายธรรม มีความสามารถในการเรียนรู้ และการใช้ภาษาได้ตั้งหลายภาษาครับ
อืม
วันนี้รายการของเรา ขอบคุณครับอาจารย์รอมฎอนครับ
ขอบคุณครับ
ต้องลาไปก่อนเลยครับพบกันไหมรอบหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัย กุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์